คนเราเนี่ยแยกออกเป็นสองประเภทครับที่ประสบความสำเร็จหนึ่งคือประเภทของคนฉลาดอีกคนหนึ่งคือประเภทของกลุ่มที่มีปัญญา Bob's Talk
เรียนเลขออนไลน์ให้ได้ผล ต้อง Clever Math at Home สนุกเข้าใจง่าย จ่ายนิดเดียว
สวัสดีครับผมบ๊อบณัฐีโกศลพิสิทธิ์นะครับจากเพจพ่อม้าน้ำและแม่หมีกริซลี่ครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งที่ไปศึกษาแล้วก็ไปอ่านข้อมูลมาแล้วรู้สึกว่ามันกระแทกที่ใจเลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับเขาบอกว่าคนเราเนี่ยแยกออกเป็นสองประเภทครับที่ประสบความสำเร็จหนึ่งคือประเภทของคนฉลาดอีกคนหนึ่งคือประเภทของกลุ่มที่มีปัญญาแตกต่างกันนะครับคนฉลาดเขาบอกว่าเวลาที่จะทำอะไรก็ตามคิดเร็วแล้วก็คิดแล้วทำให้ตัวเองได้เปรียบอยู่เสมอๆนะครับอย่างเช่นการทำมาค้าขายคนฉลาดเนี่ยมักจะเป็นกลุ่มคนที่ได้กำไรสูงสุดในการทำมาค้าขายแต่ละครั้งเพราะว่าเขาฉลาดมากกว่าคนอื่นๆแต่ว่ากลุ่มคนมีปัญญาบางครั้งก็ยอมขาดทุนครับส่วนเรื่องของการรู้ตัวนะครับกลุ่มคนฉลาดจะรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้ดีครับแต่กลุ่มคนมีปัญญาเขาบอกว่าจะรู้ว่าตัวเองควรหยุดเมื่อไหร่ครับหรือพูดง่ายๆว่ากลุ่มคนฉลาดนั้นรู้ว่าควรหยิบจับอะไรแต่คนมีปัญญานั้นรู้ว่าจะปล่อยวางเมื่อใดครับอีกด้านหนึ่งนะครับในการดำเนินชีวิตกลุ่มคนฉลาดนั้นมักจะเปล่งประกายเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนอย่างไรก็ตามนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่นำเสนอสิ่งที่เป็นมุมมองความคิดในแง่มุมที่เป็นความชาญฉลาดและทำให้คนรอบข้างรู้สึกทึ่งแล้วก็อึ้งในความฉลาดเหล่านั้นแต่ว่ากลุ่มคนมีปัญญาจะเป็นกลุ่มคนที่ไม่ค่อยเปล่งประกายใดๆออกมาครับแต่เป็นคนที่จะรู้ว่าใครเป็นคนฉลาดและใครเป็นคนมีปัญญาเนื่องจากว่ากลุ่มคนมีปัญญาเขาจะฟังเป็นหลักนะครับเขาเรียกว่าใช้หูมากกว่าใช้ปากอีกด้านหนึ่งในการทำงานนะครับกลุ่มคนฉลาดมักจะประสบความสำเร็จแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีครับยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับเพราะว่ากลุ่มคนฉลาดจะลงในรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่ว่ากลุ่มคนมีปัญญาจะมององค์รวมเป็นหลักครับแล้วก็ทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนเรื่องของการมีผู้ตามครับกลุ่มคนฉลาดมักจะมีผู้ตามที่เก่งเหมือนกันครับเพราะเนื่องจากว่าคนฉลาดนั้นมักจะสามารถโน้มน้าวและเปลี่ยนแปลงคนที่อยู่รอบข้างให้กลายมาเป็นคนที่คิดและมีความไวในความคิดเหมือนกับเขาได้กลุ่มคนมีปัญญามักจะเลือกที่จะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติโน้มน้าวได้แต่ไม่บังคับและไม่ได้อยากให้ใครเป็นเหมือนกับเขาแต่อยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองและเน้นที่จะเข้าใจผู้อื่นนะครับและสุดท้ายปลายทางครับกลุ่มคนฉลาดก็จะมีทรัพย์สินเงินทองตามที่ตัวเองต้องการนะครับมีอำนาจมีวาสนาดีครับแต่ว่ากลุ่มคนที่มีปัญญานั้นจะแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับยกเว้นเพียงแค่ความสุขที่เกิดขึ้นและรู้ว่าความต้องการในชีวิตคืออะไรเราเป็นกลุ่มคนฉลาดหรือว่าเราเป็นกลุ่มคนที่มีปัญญากันแน่นะครับเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ตามความต้องการของแต่ละบุคคลนั่นเองครับ